ทักทายสวัสดีกันอีกมื้อหนึ่งเด้อจ้า มื้อนี้บ้านสวนฟินจะขึ้นไปสวนตาไลเด้อจ้า หลังจากที่เฮาบ่ได้ไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง แต่ก่อนที่ไปฮอด สิพาชมบรรยากาศเด้อจ้า ทางขึ้นไปสวนเด้อจ้า มื้อนี้ก็จะอากาศเย็นๆ ดี พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นมาเด้อจ้า มุมนี้เป็นมุมที่บ้านสวนฟินมักที่สุด เพราะว่าจะมองเห็นภูเขาทั้งสองด้านได้แบบเต็มที่เต็มรูปแบบเลยจ้า สวยงามขนาดเลย ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดสวนตาไลแล้วเด้อจ้า จะพาไปเบิ่งผักเด้อจ้า บ่ได้มาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆ เลย เพราะว่าบ้านสวนฟินก็มัวแต่เก็บผักหลังบ้านเลยจ้า แล้วก็บ่ได้ขึ้นมา ล่าสุดก็คือตาก็จะเก็บหมากบวบกับหมากถั่วพูลงไปให้เด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้โอกาสขึ้นมาแล้ว ให้ยายกับลูกเขยเพิ่น หรือว่าพ่อบ้านเพิ่นพากันเก็บผักถ่าเด้อจ้า ก็คือมื้อนี้บ่มีออเดอร์หลาย ก็เลยให้เพิ่นเก็บได้จ้า ส่วนบ้านสวนฟินสิพามาเบิ่งผักของสวนตาเด้อจ้า ว่ามีหยังที่ได้เก็บแน่จ้า เดี๋ยวสิไปเบิ่งฝรั่งหรือว่าหมากสีดากิมจูของเฮานำเด้อจ้า อันนี้ก็จะเป็นป่าสาระแหน่ที่เฮาบ่ได้เก็บเด้อจ้า ก็เหลือไว้อยู่ป่าหนึ่งตรงนี้แหละ แถวๆ นี้แหละ ส่วนป่าฝั่งนี้ก็คือที่ตาบำรุงดูแลไว้ให้เด้อจ้า เพิ่นก็จะเอาปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยขี้วัวเด้อจ้า มาใส่ให้ ตอนนี้ก็กำลังงามแล้ว ขาดแต่คนเก็บ <laughs> เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาปานใดเด้อจ้า เพราะว่าผักอยู่สวนหลังบ้านเฮาก็หลายเด้อจ้า หันมาเบิ่งทางนี้ก็ผักกาดเขียวของเฮาก็เนี่ยเห็นบ่ บ่มาหลายมื้อก็เริ่มเป็นดอกแล้วเด้อจ้า พวกนี้ก็เป็นดอกแล้วล่ะ เดี๋ยวเฮาก็จะได้เก็บตรงนี้นำเด้อจ้า อันนี้ก็คือเก็บคนเดียว คุณตาบ่รู้ว่าไปไสมา มาฮอดก็บ่เห็นนะ ที่ปลูกของไว้อยู่ข้างหลังเด้อจ้า เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งมะเขือนี่ก็เก็บได้แล้วเด้อจ้า พอบ้านสวนฟินบ่ขึ้นมาก็บ่มีคนเก็บเด้อจ้า ก็เลยต้องงานหนักเนี่ยสำหรับคนคนเดียวเด้อจ้ะ อันนี้ก็เห็ด ไอ้คะน้าเห็ดหอมเด้อจ้ะ ต้นใหญ่ต้นอวบ อู้ สวยงามขนาดเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นแหนงเขาเด้อจ้ะ เนี่ย แหนงต้นคะน้าเห็ดหอม อันนี้ก็คือเคยตัดไปแล้วเด้อจ้ะ เขาก็จะแตกออกมานี่ ต้นใหญ่อยู่คือกันเด้อจ้ะ ส่วนผักกะหล่ำเด้อจ้ะ รู้สึกว่าจะเห็นเป็นหัวที่ห่อเป็นบางหัวเด้อจ้ะ ส่วนมะเขือเทศเด้อจ้ะ นี่ต้นใหญ่ต้นสวย แล้วก็เริ่มเป็นดอกแล้วเด้อจ้ะ นี่ มะเขือก็มีลูกแล้วเด้อจ้ะ นั่น ลูกนี่ก็สวยขนาดเลย อันนี้ก็คือบ่ได้ขึ้นมาก็บ่มีคนเก็บเลยเด้อจ้ะ ตาก็บ่ได้เก็บ ตาก็อยู่คนเดียว ก็ยากคือกัน ต้นขี้ลาวที่หลงเหลืออยู่ก็ต้นใหญ่แล้วจ้ะ งามอยู่ ก็คือมีแต่บ้านสวนฟินขึ้นมาเก็บผัก ถ้าบ่เก็บก็คือบ่มีคนเก็บจั่งซี้ล่ะจ้ะ เพราะว่างานอยู่บ้านก็หลายเนาะจ้ะ มื้อนี้ออเดอร์บ่หลายก็เลยปล่อยให้คุณยายเพิ่นเก็บไป บ้านสวนฟินก็ตื่นขึ้นมารดน้ำผัก นึ่งข้าว เฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยแล้วก็ไปรดน้ำผัก เสร็จแล้วก็เก็บผักสลัดไปนำเด้อจ้ะ แล้วก็ขึ้นมาสวนตานี่แหละ เบิ่งกะหล่ำของเฮา อันนี้ก็คือบ่ได้ฉีดยา ก็จะมีหนอนแหน่เด้อจ้ะ เป็นธรรมดา ผักคะน้าเห็ดหอมก็เริ่มออกดอกแล้วจ้ะ เห็นบ่ พอเฮาบ่ได้มาเก็บ มันก็จะมีดอกจั่งซี้แล้วจ้ะ นี่ อันนี้กะหล่ำ กะหล่ำนี่เฮาสามารถตัดไปได้แล้วเด้อจ้ะ เนี่ย หัวสวยๆ แต่ว่าอันนี้ยังบ่ทันได้พอตัด เดี๋ยวเฮาสิให้เขาหัวใหญ่กว่านี้ก่อนเด้อจ้ะ กะเพราของเฮาก็สามารถตัดได้แล้วเด้อจ้ะ เนี่ย ขึ้นอยู่ที่ว่าบ้านสวนฟินสิมีเวลาบ่ เพราะว่าของก็จะเบิ่งแล้วได้เก็บหลายอย่างอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าจะเก็บไปแค่พอขาย เพราะว่าบ่มีเวลาที่จะมาเก็บทั้งหมดได้เลยเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดเขียว จนว่าออกดอกแล้วเด้อจ้ะนี่ 1 อาทิตย์ที่บ่ได้ขึ้นมาเด้อจ้ะ บ่ได้ขึ้นมาสวน เดี๋ยวเฮาจะพาไปเบิ่งผักไอ้กะหล่ำดอก อยู่ฝั่งทางพุ้นเด้อจ้ะ แต่ว่าเฮาก็ต้องค่อยๆ ย่างไป เพราะว่ามีแต่พื้นที่ผักทั้งนั้นเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นบรอกโคลี บรอกโคลีก็เริ่มเห็นเป็นดอกตุ่มๆ น้อยๆ แล้ว แต่ว่าเหลือบ่กี่ต้นเด้อจ้ะ เพราะว่าเอามาปลูก 10 ต้น เขาบ่รอดเด้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เอาปลูก คุณตาเพิ่นปลูกเด้อจ้ะ แต่ว่าบ้านสวนฟินน่ะปลูกเทื่อหนึ่ง ขี้คร้านไปส่องหนอนยามมื้อคืน ก็เลยปีนี้ก็เลยบ่ปลูกหลาย เอาไว้แค่พอกินจ้ะ นี่ก็เริ่มเห็นดอกน้อยๆ แต่ว่าเดี๋ยวเห็นบ่ หนอนใย หนอนใยเขาก็จะมากินผักจั่งซี้เด้อจ้ะ นี่ อู้ เห็นดอกสวยแล้ว แต่ว่ายังบ่ใหญ่ปานใดเด้อจ้ะ ก็สิประมาณกำปั้นมือเฮาเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะมีหนอนเจาะพุนหมดเลย อันนี้มีหนอนค่ะ ตาบ่ได้ฉีดยาก็ได้ บ่ได้ผลเด้อจ้ะ อันนี้ก็หัวสวยอยู่จ้า มาเบิ่งอีกหัวหนึ่ง นี่ สวยๆ สวยๆ หัวนี้รู้สึกว่าสิมีหนอน แล้วก็หัวใหญ่กว่าหมู่เลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวบ้านสวนฟินจะตัดหัวนี้ไปผัดกินดีกว่า ผัดใส่หมู มีอีก อันนี้ก็อีกอันหนึ่งเด้อจ้ะ อันนี้ก็บ่ค่อยใหญ่ปานใด จะมีหัวเดียวที่ว่าหัวใหญ่เด้อจ้ะ อันนี้ก็สวยๆ อันนี้ก็จะมีคุณยายเพิ่นไปหาขี้หมูมาให้คุณตาใส่เด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยธรรมชาติ เนี่ย ส่วนผักกาดนี่ก็หนอนเจาะพุนอีกแล้วจ้า อันนี้ก็เป็นผักกาดอีกหัวหนึ่งเด้อจ้า ช่วงนี้ก็บ่ค่อยหนาวปานใดดอก เขาก็บ่ค่อยห่อปานใด อันนี้ก็ตั๊กแตนตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆ แล้วก็จะคะน้าเห็ดหอมเฮาก็จะต้องหาตัดเลยจ้ะ แล้วก็ผักกาดนี่อีกหัวหนึ่ง ผักกาดนี่ก็จะเป็นผักที่ได้ผลไวที่สุดเลยนะจ้ะ ในบรรดากะหล่ำบรอกโคลี แล้วก็กะหล่ำดอก เพราะว่าเขาจะ ห่อไวกว่า แล้วก็บ้านสวนฟินเคยเก็บผลผลิตไปแล้วเด้อจ้า ห้าหกต้น ก็ได้ขายต้นละ 20 30 ก็โอเคอยู่จ้า อันนี้ก็คือเป็นสวนทางเข้าเด้อจ้า ตอนนี้ผักกำลังสวยๆ เลย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างหลังที่ตากำลังจะปลูกของน่ะ ที่อยู่ตรงโน้นแล้วจ้า คุณตาก็ได้ขยันแต่เช้าเลย อันนี้ก็สวนผักของเราข้างหน้าทางเข้า ย่างผ่านทางนี้เราก็จะเห็นหมากพร้าวเด้อจ้ะ หมากพร้าวมีอยู่สองทะลาย แต่ว่าทะลายอื่นๆ เขารู้สึกว่าจะบ่มีลูกติดเด้อจ้ะ บ่รู้ว่าเป็นเพราะอิหยัง บรรยากาศสวนเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะมองเห็นรู้สึกว่าปลาจะขึ้นมาหากินใบผักอยู่เด้อจ้ะ บางทีตาก็จะโยนลงไปสำหรับใบผักเด้อจ้ะ บรรยากาศก็ดีอยู่จ้ะ ตอนนี้แปลงผักของคุณตาก็รู้สึกว่าจะเอาฟางคลุมแล้ว บ่รู้ว่าปลูกอีหยังแน่เด้อจ้ะ แต่ว่าก็ปลูกทุกอย่างแล้ว นี่ เฮาเดาบ่ผิดอีหลี ตาก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเปิดน้ำ แดดเริ่มออกแล้ว ปลูกหยังแน่นะพ่อ โอ้ ปลูกหลายแท้ หมากบวบ อันนี้ผักบุ้ง แล้วก็หมากแตงห้าร่อง หมากแตงนับจากตรงตานั่งเด้อจ้ะ มาห้าร่อง แล้วก็จะเป็นหมากบวบ บวบอยู่แถวหนึ่งเด้อจ้ะ แล้วก็จะเป็นผักบุ้ง ฮะ เอา โอ้ หมากบวบอยู่หม่องตานั่งนั่น อันนี้เข้าใจผิด <laughs> ตาก็อันหมากบวบแถวเก่าเด้อจ้ะ แล้วก็จะเป็นแตงห้าร่อง แล้วก็จะเป็นไอ้ผักบุ้ง อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้ง ก็เคยปลูกผักบุ้ง แล้วก็ปลูกผักบุ้งอีกเด้อจ้ะ ตอนนี้เราก็จะถือถังมานำเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเด้อจ้ะ เราก็จะมาหาเก็บไอ้ฝรั่ง นี่ ฝรั่งก็บ่ได้ขึ้นมาโดนแล้วเด้อจ้ะ ก็ที่พอเก็บแล้วล่ะ ก็มีผักหลายอย่างที่เราต้องเก็บเด้อจ้ะ เนี่ย ฝรั่งลูกบ่ใหญ่ แต่ว่าเขาพอเก็บแล้ว เราก็จะเก็บแบบง่ายๆ เลยเด้อจ้ะ เด็ดจังซี่เลย โอ้ มีหลายอยู่คือกันเด้อจ้ะเนี่ย เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาขึ้นมา พอขึ้นมาทีก็งานหนักเลยเด้อจ้ะ ไหนจะสวนหลังบ้าน ไหนจะสวนข้างบนเด้อจ้ะ เก็บของนี่ก็ส่วนหลายก็จะเป็นหลักๆ ก็คือบ้านสวนฟินเด้อจ้ะ เดี๋ยวบ้านสวนฟินจะหาเก็บหมากฝรั่งหรือหมากสีดาก่อนเด้อจ้ะ เก็บบ่โดนเด้อจ้า สำหรับฝรั่งกิมจู เฮาก็เก็บได้แล้วถังหนึ่ง เฮาจะเก็บแค่นี้ เพราะว่างานหลายอย่าง เฮาต้องไปเก็บอย่างอื่นนำเด้อจ้า ยอดชะอมก็มีอยู่บ้างประปราย แต่ว่าช่วงนี้หน้าหนาวเขาก็จะ บ่ค่อยมียอดปานใดเด้อจ้ะ แต่ว่าราคานี่ดีขนาดเลย กำน้อยๆ กำละ 10 บาทก็มีคนซื้อเด้อจ้ะ แต่ว่าเมื่อวานข้างบ้านเก็บได้ บ่กล้าขาย 10 บาท ขาย 5 บาท เพราะว่ากำมันน้อยคักเด้อจ้ะ ส่วนยอดผักหวานเด้อจ้ะ มาเบิ่งยอดอวบๆ ทั้งนั้นเลย อันนี้ก็บ่รู้ว่าร่องรอยอีหยังกัดเขาเด้อจ้ะ นี่ที่หักลงไปนี่ นี่ยอดผักหวานที่เขาปลูกมาได้หลายปีแล้วเด้อจ้ะ บ้านสวนฟินก็จำบ่ได้ว่าได้จักปีแล้ว จริงๆ ฝรั่งนี่ก็ยังเก็บบ่ทันได้เบิดเด้อจ้ะ ก็ยังมีหลงเหลืออีกหลายอยู่ แต่ว่าบ้านสวนฟินก็สิเก็บของหลายอย่าง ก็เลยเก็บแค่บางส่วนไปก่อนเด้อจ้ะ อันนี้ลูกนี่ก็ลูกขาวสวยแล้ว ก็เลยเก็บไปก่อนเด้อจ้ะ เนี่ย งานเฮาหลายเนาะค่ะ แล้วก็กำลังพลเฮาหน่อย <laughs> ส่วนหลายก็บ้านสวนฟินหาตัวหลักๆ เลย ก็เลยงานหลายกว่าหมู่เด้อจ้ะ แล้วก็จะเป็นคนบอกว่าผู้ใดต้องเฮ็ดอีหยังแหน่ เพราะว่าต้องจัดแจงกันจ้ะ อู้ หมากแปบ หมากแปบงามขนาดจ้ะ นี่ น่าเก็บได้แล้วเด้อจ้ะ แต่บ่รู้ว่าสิมีเวลาเก็บบ่ เดี๋ยวเฮาจะลองขอแรงคุณตาว่าสิเก็บให้เฮาบ่เด้อจ้ะ เดี๋ยวรอเบิ่งก่อน เดี๋ยวไปคุยกับคุณตาก่อนเด้อจ้ะ ตาอาจจะยังบ่เห็นหรือว่ารู้อยู่แต่ว่าบ่เก็บ เพราะว่าบ่ได้ลงไปบ้านเด้อจ้ะ โอ้ ย่างมาทางนี้ก็เห็นฝรั่งลูกแบบว่าขาวแล้วเด้อจ้ะ ลูกขาวลูกสวยแล้วเนี่ย บ้านสวนฟินก็สิบ่ได้เก็บตลอดนะ บ่ได้เก็บเบิด น่าเสียดายเด้อจ้ะ ถ้าเฮาเก็บบ่ทันเดี๋ยวเขาก็จะเน่าจะเสียไปเลยเด้อจ้ะ แต่ว่าถ้าบ่ได้เก็บมื้อนี้ก็อาจสิหาเวลาขึ้นมามื้ออื่น มื้ออื่นก็ถึงเก็บผักหลังบ้าน เดี๋ยวรอเบิ่งว่าเวลาเฮาจะได้บ่จ้ะ เฮาก็ย่างวนกลับมาฝั่งทางนี้เด้อจ้ะ อันนี้ก็จะอ้อมสามา อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศที่คุณตาเพิ่นปลูกไว้กำลังงามเด้อจ้ะ เห็นเป็นดอกๆ ออกแล้วล่ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดเริ่มออกแล้ว แต่ยังบ่ทันได้ฮ้อนปานใดจ้ะ เหลียวเบิ่งต้นมะม่วงแก้วขมิ้นเขาก็เริ่มมีดอกน้อยๆ ขึ้นมาแล้วเด้อจ้ะ บรรยากาศสวนยามมื้อเช้า เดี๋ยวบ้านสวนฟินจะไปหาเก็บผักก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าท้ายคลิปบ้านสวนจะมีผักอีหยังกลับบ้านนำแหน่เด้อจ้ะเด้อ ตอนนี้ก็มาเห็นหมากถั่วพูเด้อจ้ะ ถั่วพูนี่ก็พอเก็บแล้วล่ะ ลูกเขาก็กำลังสวยๆ เด้อจ้ะ นี่พอดีเลย ลูกค้ากำลังมักประมาณนี้เด้อจ้ะ แล้วก็จะเห็นต้นหมากม่วงขาวนิยมเด้อจ้ะ ตอนนี้กำลังเป็นดอกออกเต็มเลย อันดำๆ นี่สงสัยจะเป็นเพลี้ยหรือเปล่า บ่แน่ใจเด้อจ้ะ นี่ออกดอกน้อยๆ เต็มเลยจ้ะ เป็นช่อเต็มเลย ตอนนี้ฝรั่งก็ได้ถังหนึ่งแล้วเด้อจ้า แล้วก็จะมีผักชะอมสองกำ เห็นกำน้อยๆ จังซี่ ขายได้กำละ 10 บาทพุ้นเด้อจ้า เพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวอากาศจะเย็น เขาจะบ่ค่อยแตกยอดเด้อจ้า สองกำนี่ถือว่าสุดๆ แล้วจ้า ตอนนี้ตาก็เก็บหมากถั่วพูมาแล้วหน่อยหนึ่งเด้อจ้า อันนี้ก็คือเก็บตรงในป่าอ้อยเด้อจ้า แล้วก็จะมีหมากแปบจ้า หมากแปบปลารสที่เฮาพาเบิ่งเมื่อกี้แหละ ตอนนี้ตาก็อยู่เทิงต้นมะขามป้อมพุ้นเด้อจ้า เพิ่นจะขึ้นไปเก็บหมากแปบม่วงจ้า หมากแปบม่วงก็อยู่ขึ้นสูงขนาดเลย ขึ้นไปบนต้นมะขามป้อมเด้อจ้า ตอนนี้ตาก็น่าที่กำลังลงมาจ้ะ เป็นหมากแปบม่วงที่ตาปีนขึ้นไปเอาให้เด้อจ้า ก็สิได้บ่หลายดอก ได้หน่อยเดียว แล้วก็จะมีมะเขือที่เก็บมาเด้อจ้า ก็ได้แค่นี้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นคะน้าเห็ดหอมที่ตาเพิ่นปลูกไว้ให้เด้อจ้า ก็สิได้ประมาณ 6-7 กำนี่ละจ้า ส่วนได้ 8 กำ หาคะน้าได้ 8 กำ ส่วนผักกาดเขียวเฮาก็จะได้อยู่ 7 กำเด้อจ้า อันนี้ก็จะมีมดขึ้นนำ แล้วก็จะมีกะเพราเด้อจ้า กะเพราก็สิบ่ค่อยมีหลายปานใด แต่ช่วงนี้ก็พอขายได้ เพราะว่าในตลาดบ่ค่อยมีเด้อจ้า อาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ล้างน้ำแล้วก็รอให้เขาสะเด็ดน้ำ เดี๋ยวจะไปเก็บสาระแหน่กันต่อจ้า ตาก็ไปเก็บหมากถั่วพูมาไว้ให้เพิ่มเติมเด้อจ้า เดี๋ยวเราจะเอาล้างก่อนกลับบ้าน แล้วก็จะมีหมากบวบเด้อจ้า ส่วนบ้านสวนฟินก็เก็บสาระแหน่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปล้าง เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวกลับบ้านเด้อจ้า มื้อนี้เอารถเครื่องมา ขอบคุณหลายๆ ที่ให้การรับชมเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนฟินทำคลิปต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เอาไปล้างก่อนจ้า กะหล่ำดอกก็เอาไปผัดได้หัวหนึ่งเด้อจ้า